พุทธวจนะ ฉบับสิบแปด สกทาคามี คำนำ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเปรียบด้วยคนตกน้ำเจ็ดจำพวกเหล่านี้ มีปรากฏอยู่ในโลก เจ็ดจำพวกอะไรบ้าง คือ หนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้จมลงคราวเดียวแล้วก็เป็นอันจมอยู่นั่นเอง สอง บางคนโผล่ขึ้นมาแล้วกลับจมลงไปอีก สาม บางคนโผล่ขึ้นมาแล้วทรงตัวอยู่ สี่ บางคนโผล่ขึ้นมาแล้วเหลียวดูรอบๆ ห้า บางคนโผล่ขึ้นมาแล้วว่ายหาฝั่ง หก บางคนโผล่ขึ้นมาแล้วเข้ามาถึงที่ตื้น เจ็ด บางคนโผล่ขึ้นมาแล้วข้ามถึงฝั่งเป็นพราหมณ์อยู่บนบก ภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลที่โผล่ขึ้นมาแล้วว่ายหาฝั่งเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้โผล่ขึ้นมาแล้ว คือเขามีศรัทธาดี หิริดี โอตตัปปะดี วิริยะดี และปัญญาดี ในกุศลธรรมทั้งหลาย เขายังละโอรัมภาคิยสังโยชน์ไม่ได้ ยังละสังโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติไม่ได้ ยังละสังโยชน์อันเป็นปัจจัย เพื่อให้ได้ภพไม่ได้ แต่เพราะสังโยชน์สามสิ้นไป และเพราะราคะโทสะโมหะเบาบาง เขาเป็นสกทาคามี มาสู่โลกนี้ อีกครั้งเดียวเท่านั้น แล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ จุนทะ เราไม่แสดงธรรมเพื่อเป็นเครื่องปิดกั้นอาสวะทั้งหลายที่เป็นไปในปัจจุบันแก่พวกเธออย่างเดียวเท่านั้น จุนทะ อนึ่ง เราไม่ได้แสดงธรรมเพื่อเป็นเครื่องกำจัดอาสวะทั้งหลายที่เป็นไปในสัมปรายะอย่างเดียวเท่านั้น จุนทะ แต่เราแสดงธรรมเพื่อเป็นเครื่องปิดกั้นอาสวะทั้งหลายที่เป็นไปในปัจจุบันด้วย เพื่อเป็นเครื่องกำจัดอาสวะทั้งหลายที่เป็นไปในสัมปรายะด้วย ภิกษุทั้งหลาย สมัยใด อริยสาวกตั้งใจ ใส่ใจ รวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมด เงี่ยโสตลงฟัง สมัยนั้นนิวรณ์ห้า ย่อมไม่มีแก่เธอ และโพชฌงค์เจ็ด ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ พุทธวจนะฉบับสกทาคามี จึงเป็นการรวบรวมสุตตะที่เป็นตถาคตภาษิต อันเป็นข้อความลึก มีความหมายซึ้ง เป็นชั้นโลกุตระ ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เพื่อบรรเทาความสงสัยในธรรมทั้งหลาย ประการที่น่าสงสัย อันเกี่ยวกับอริยบุคคล ผู้จะกลับมาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียวเท่านั้น แล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ และเมื่อกระทำกาละแล้ว ย่อมพ้นจากนรก พ้นจากกำเนิดเดรัจฉาน พ้นจากเปรตวิสัย พ้นจากอบาย ทุคติ และวินิบาต อันจะเป็นเพื่อ ประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้ได้เข้ามาศึกษา จะได้ทราบถึงสัจจะความจริง ที่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะได้บอก แสดง บัญญัติ เปิดเผย จำแนกแจกแจง กระทำให้เข้าใจได้ง่ายซึ่งข้อปฏิบัติเพื่อความเป็นสกทาคามี ภิกษุทั้งหลาย บุคคลเหล่าใดเหล่าหนึ่งเชื่อมั่นในเรา บุคคลเหล่านั้นทั้งหมดเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิ บุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิเหล่านั้น ห้าจำพวกสำเร็จในโลกนี้ และห้าจำพวกละโลกนี้ไปแล้วจึงสำเร็จ จากคณะงานธรรมะวัดนาป่าพง